จากที่ได้นำเสนอมานะครับว่ากลวิธี Dynamic Programming เนี่ยนะครับจะเหมาะกับการแก้ Optimization Problems นะฮะ ก็จะขอนำเสนอ Optimization Problem อันแรกครับที่ชื่อว่า Longest Common Subsequence นะครับ การหา longest common subsequence เนี่ยนะครับจะเป็นความต้องการในหลากหลายปัญหาเลยตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากจะหาว่าแฟ้มสองแฟ้มมีส่วนต่างหรือว่าส่วนเหมือนกันเนี่ยนะครับตรงใดบ้างที่ใดบ้าง นะก็ ปัญหานี้ก็คือการหา longest common subsequence นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างซึ่งเราเจอบ่อยๆนะฮะ ในกรณีที่เขียนโปรแกรมเราก็มีความต้องการที่อยากจะรู้ว่าโปรแกรมที่เราเคยบันทึกไว้ที่เราเคยแก้ไขไป ในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับมันมีตรงไหนที่ต่างกันซึ่งเครื่องมือการพัฒนาโปรแกรมทั่วๆไปก็มักจะมีความสามารถในการที่จะแสดงความแตกต่างของโปรแกรมสองโปรแกรมให้ดูได้ หรือในกรณีที่ เราอยากจะดูว่า ดี เอ็น เอ sequence สองอันเนี่ยนะครับ ซึ่ง ดี เอ็น เอ ก็ก็จะประกอบไปด้วยตัวอักษรเอ่อเขาจะแทนด้วยตัวอักษรเอ่อ A C G T เนี่ยนะก็จะเป็นลำดับของตัวอักษรตรงนี้สลับกันไปมาเนี่ยนะครับ ถ้าเรามี ดี เอ็น เอ สองลำดับมาเนี่ยนะก็อยากจะรู้ว่ามี ส่วนใดที่คล้ายกัน ก็สามารถกระทำได้โดยการใช้ วิธี Dynamic Programming เพื่อหา longest common subsequence นั่นเอง คราวนี้ก็มาดูในรายละเอียดแล้วครับว่า longest common subsequence นี่มันคืออะไรนะครับ ก่อนหนึ่งก็ขอนิยามตัว subsequence ก่อน นะก็เริ่มด้วย sequence ก่อนครับ sequence ในที่นี้เราจะขอนำเสนอเป็น sequence ของตัวอักษรนะ ก็คือลำดับของตัวอักษรแหละครับ x นะก็มีลำดับตัวอักษรตัวอย่างเช่นอย่างนี้ หนึ่งลำดับเนี่ยนะครับก็จะประกอบด้วยลำดับย่อยๆ ซึ่งลำดับย่อยๆก็คือลำดับเดิมนั่นเองที่ตัดบางตัวทิ้ง นะตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับก็จะตัด L L O ทิ้งไปก็เหลือ H กับ E อันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งลำดับย่อย หรือ H E O แบบนี้ก็เป็นอีกลำดับย่อยหนึ่ง หรือตัดหมดเลยก็ได้ก็เป็นลำดับย่อยอันนี้เป็นลำดับว่างๆหรือจะไม่ตัดเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ย เรามีลำดับย่อยอันหนึงเนี่ยนะครับ เราเรามีลำดับลำดับหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถมีลำดับย่อยได้ถึงสองกำลังสามสิบสองแบบมากสุด นะเพราะแต่ละตัวเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกหรือไม่เลือกเลือกหรือไม่เลือกนะครับหรือจะพูดว่าตัดหรือไม่ตัดตัดหรือไม่ตัดเนี่ยนะอยู่สองกรณี ในแต่ละตัว เพราะฉะนั้นถ้าเรามีทั้งหมดห้าตัว เราก็มีสองยกกำลังห้ากรณี มากสุดนะครับเพราะบางครั้งบางตัวมันเหมือนกัน จากลำดับย่อย ที่ว่าเนี่ยนะครับ เนื่องจาก longest common subsequence เนี่ยเราจะหา subsequence ของ สอง ลำดับ นะเรามีอีกลำดับหนึ่งนะครับ ก็คือ y แบบนี้ h e r o ชุดนี้ก็จะมี subsequence ของเขาเองอีกชุดหนึ่ง สิ่งที่เราจะรู้เนี่ยนะครับก็คือ ลำดับย่อยร่วมนะหรือ common subsequence ของ x กับ y common subsequence ของ x กับ y ก็คือ subsequence ของ x และ y ที่เหมือนกัน นะตัวอย่างเช่นอันนี้ นะครับนะอันนี้ he ก็ปรากฏ เป็นลำดับย่อยใน x แล้วก็ he ก็เป็นปรากฏเป็นลำดับย่อยใน y เหมือนกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นลำดับย่อยร่วม นะเป็น common subsequence แต่ที่เราสิ่งที่เราสนใจสำหรับปัญหานี้นะครับก็คือการหา common subsequence ที่มีขนาดยาวสุดๆ ก็เรียกว่า longest common subsequence หรือบางทีเราเรียกย่อๆนะครับว่า L C S นะของ sequence x กับ y อย่างตัวอย่าง hello กับ hero แบบนี้เนี่ยนะครับ ก็จะพบว่า สอง คู่นี้ นะ ลำดับย่อยอันนี้เนี่ยนะครับ H E O เนี่ยก็จะเป็น L C S ครับของ x กับ y เราต้องการหา L C S ของ สอง ลำดับ ที่กำหนดให้ครับ เพื่อให้การนำเสนอปรากฏ อย่างกระทัดรัดหน่อยเนี่ยนะครับ ก็ขอเสนอสัญลักษณ์ดังต่อไปนี้นะครับ ให้ x คือ หนึ่ง sequence ที่เราสนใจ x ในที่นี้จะมีตัวอักษรอยู่ทั้งหมด m ตัว นะประกอบไปด้วย x หนึ่ง x สอง ไล่ไปถึง xm อีก sequence หนึ่งก็คือ y y มีตัวอักษรทั้งหมด n ตัว ตั้งแต่ y หนึ่ง y สอง y สาม ไปจนถึง yn นะครับ m กับ n จะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะครับ เราขอนิยามเขียนว่า x ตัวใหญ่เนี่ยนะแต่มี subscript i แบบนี้คือ sequence นะครับ พิจารณา i ตัวแรกของ x ก็คือแต่ x หนึ่ง x สองไปจนถึง xi ทำนองเดียวกันครับ yj นะครับก็จะหมายถึง sequence j ตัวแรก ของ y นะครับก็คือ y หนึ่ง ไป y สอง ไปเรื่อยๆถึง yj ถ้าเราเขียน L C S ของ xi กับ yj นะครับก็คือสนใจจะหา longest common subsequence ของ i ตัวแรกของ x แล้วก็ j ตัวแรกของ y แน่นอนครับ L C S ของ x และ y ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ ก็ย่อมเท่ากับ L C S ของ xm กับ yn นะทั้งนี้ก็เพราะว่า x มี m ตัวมีความยาว m นะครับส่วน y มีความยาว n อันนี้คือตัว longest common subsequence คือตัว sequence subsequence ที่เราต้องการจะหาที่มีลำดับ ย่อยร่วมที่ยาวสุดเนี่ยนะครับ แต่ตัวหนึ่งที่เราสนใจจะต้องเขียนด้วยนะครับเดี๋ยวจะต้องหาด้วยเนี่ยก็คือตัววัดคุณภาพของ แอล ซี เอส ซึ่งก็คือความยาวนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นจะขอกำหนด นิยามอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับว่า L ซึ่งในนี้คือความยาว ของ แอล ซี เอส ของ เอ็กซ์ ไอ กับ วาย เจ นะครับเพราะฉะนั้นเราขอเขียนสั้นๆว่า L I J จะแทนความยาวของ แอล ซี เอส นะครับ ของ เอ็กซ์ ไอ กับ วาย เจ เมื่อเราต้องการจะแก้ไขปัญหาหนึ่งด้วย dynamic programming เนี่ยนะครับ สิ่งที่จะต้องคิดแล้วก็ออกแบบเป็นอันดับแรกเลยนะครับก็คือ คิดอย่างไรว่าจะได้คำตอบ ของปัญหาใหญ่ จากคำตอบของปัญหาเล็กกว่า คือคิดในทำนองเดียวกับการแบ่งแบบ divide and conquer แหละครับ เราจะทำยังไงเราถึงจะนำคำตอบเล็กๆมาประกอบกันเป็นคำตอบใหญ่ หรือจะคิดในมุมกลับก็ได้นะครับว่าเราจะแบ่งปัญหาใหญ่ออกเป็นปัญหาย่อยได้อย่างไร ในกรณีนี้สมมุติผมมี L มี sequence สองอัน นะด้านบนและด้านล่างตรงนี้นะครับเราจะหา แอล ซี เอส ของมัน สมมุติถ้าเราสนใจตัวท้ายนะครับดูที่ตัวท้าย แล้วพบว่า มันเป็นตัวอักษรตัวเดียวกันเหมือนกัน นะครับ เราจะพบได้อย่างหนึ่งเลยครับว่า longest common subsequence ของสอง sequence นี้เนี่ยนะครับที่มีตัวท้ายเหมือนกันเนี่ยนะมันย่อมเท่ากับ longest common subsequence ของ subsequence เล็กหน่อยที่ไม่รวมตัวท้าย นะฮะไม่รวมตัวท้ายนะครับไปหาตรงนี้มาเถอะครับ แล้วถ้ามันเท่าไหร่นะ มีค่าเป็นอะไรเนี่ยเราก็ต่อตัวท้ายหัวใจตรงนี้ไปอีกตัวหนึ่งครับ นะก็จะได้ longest common subsequence ของของเดิม นะครับถ้าตรงนี้ได้แบบยาวสุดแบบไหนมาก็ตามเนี่ยนะครับต่อไปอีกตัวครับ จะเป็นผลลัพธ์อันยาวสุดของอันบนอันเดิม เราก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นปัญหาที่เล็กกว่า ปัญหาบท อันนี้เป็นแนวคิดกรณีซึ่งตัวท้ายเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างเช่น สมมติจะหาว่า แอล ซี เอส ของ hello กับ hero เนี่ยนะครับซึ่งมีตัวท้ายเหมือนกันเลยคือ O กับ O เนี่ย ผมก็จะแตกเป็นปัญหาย่อยนะคือไปหา แอล ซี เอส ของ hell กับ her นะครับได้ตรงนี้อะไรมาก็ตามเนี่ยนะ แล้วก็ต่อด้วย O ไปอีกตัว ก็จะเป็น แอล ซี เอส ของของเดิม เห็นไหมครับเราได้ จัดการปัญหาที่ใหญ่กว่าด้วยคำตอบจากปัญหาที่เล็กกว่า สมมติว่าเราไปหา แอล ซี เอส ของ hell กับ her ตรงนี้มาแล้วเนี่ยครับค้นพบว่ามีตัวร่วมคือ he เราได้คำตอบแล้วคือ he เราก็นำมาต่อกับ o เราก็จะได้ว่า heo ก็คือ แอล ซี เอส ของ hello กับ hero นั่นเอง แต่อย่าลืมครับ อันนี้เป็นลักษณะของการนำคำตอบใหญ่ ได้มาจากคำตอบย่อยๆ เมื่อ ตัวท้าย นะครับของสอง sequence เหมือนกัน แล้วถ้าในกรณีที่ตัวท้ายไม่เหมือนกันล่ะครับ นะอย่างเช่นกรณีนี้ไม่เหมือนกัน เราก็มีทางออกอยู่สองทาง นะคือตัดตัวท้ายทิ้งสักตัว ลองดูครับว่าถ้าเราตัด ดอกจิกทิ้งที่ตัวหลังเนี่ยนะครับ ตัวท้ายล่างเนี่ยตัดทิ้งไปแล้วไปหา แอล ซี เอส ครับ ว่ามันคืออะไร นั่นวิธีหนึ่ง นะครับหรือไม่ก็ ตัดตัวบนทิ้ง ตัดหัวใจทิ้งนะครับแล้วแผล แอล ซี เอส ของสอง sequence นี้ แล้วดูสิครับว่าแบบไหนให้ความยาวมากกว่ากัน ก็เลือกแบบนั้นเป็นคำตอบ ของแบบตน